สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมและในวันนี้อยู่ในเกม Minecraft นะครับ กับใน map ที่มีชื่อว่า Flat Survival นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็มาทำอะไรผมวันนี้ก็จะมาเล่นในส่วนของ part 2กันแล้วนะครับผมก็ part แรกหลังจากที่เราเล่นไปเนี่ยเราก็ได้ตายโง่ๆให้กับ skeleton ไปเนาะ <laughs> โอเคมาเดี๋ยววันนี้จะมาล้างแค้นมาให้ได้กันโอเค ซึ่งเดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยก็ฝากทุกคนผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมด้วยเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ โอเคผมก็ขอบคุณทุกคนมากเนาะที่ติดตามรับชมมานะครับผมโอเคเดี๋ยว part นี้ผมว่าผมเนี่ยจะทำในส่วนของตัวบล็อก obsidian ให้ได้ครับผมเพราะว่าเราจะไปนรกแล้วนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ขุดหินไปก่อนแล้วกัน แต่ว่าเดี๋ยวในแบบนี้ผมยังไม่ได้มีอัปเดตเนอะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นแบบอัปเดตเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเพราะว่าแบบนี้ผมได้อัปเดตในส่วนของตัว ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถ craft ในส่วนของตัว Golden Apple ได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นการใช้บล็อกทองล้อมรอบแล้วก็ตามด้วยแอปเปิลนั่นเองก็จะเป็นแอปเปิลทอง enchant นั่นเองนะครับผม โอเคก็ประมาณนั้นนะครับจังหวะนี้ก็ขุดไปเรื่อยๆครับผมไม่มีอะไรมากเนอะแล้วก็เราได้ถ่านมาด้วย1ก้อนเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราวางไปก่อนเลย ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากมายผมมันก็เล่นวนๆไปแบบนี้แหละโอเค เผานี้แป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวไฟกับ skeleton กัน อยู่ไหนเอ่ย ไม่มีเดี๋ยวเราต้องการใยแมงมุมมากนะเดี๋ยวเราไล่ข้ามก่อนเพราะว่า เราจะได้นำแมงมุมมาเนี่ยมาทำเบ็ดตกปลาผมเราจะได้เข้าสู่ยุคตกปลาแล้วนั่นเองนะครับ โอเค ไว้มาที่ โอเค มันเยอะจังวะโอเคเดี๋ยว ปิดประตูรับเพื่อนกัน ตีไม่ได้โอ้อะไรวะโอเค เดี๋ยวเราก็จะขุดหินไปเรื่อยๆก่อนนะผมเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีอะไรเลยเนาะไม้ก็ไม่มีไม้ก็หมดนะครับ โอเคไม้โตเราพูดถึงแล้วโอเคเดี๋ยวเราก็ ปลูกไม้ไว้ตรงนี้เลย เพื่อความอะไรเพื่อความประหยัดพื้นที่นั่นเองครับแล้วก็ความสวยงามด้วยเนาะไม่ที่จริงมั่วเอ้าไม้ไม่ได้โต มีคนหลอนครับช่วยด้วยตอนนี้พืชก็เราก็ยังไม่โตเนาะ เดี๋ยวเราน่าจะขุดไปจนถึงเช้าเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไม่น่าจะได้ทำอะไรแล้วแหละจังหวะนี้ตอนนี้ก็ใกล้เช้าแล้วเต็มทีแล้วนะครับผมนี่ เย้แสงแดดมาโผล่สักที เดี๋ยวในตอนเช้าเนี่ยเราจำเป็นต้องหาขนแกะให้ได้ผมเพราะว่าเราต้องการนอนนะผมไม่งั้นตัวในส่วนของอะไร phantom ใช่ phantom มันจะเกิดนอนแล้วก็ไล่จิกหัวเราตายครับ เอ้ผมยอมไม่ได้ เอ๊ะแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้คราฟน้ำเลยนี่ใช่ไหม โอเคใช่จริงด้วยแต่ว่าตรงนี้เรา standby ในส่วนของตัว enchant ไว้แล้วนะครับผมเขาเรียกว่า enchant แล้วกันต่อจากนี้ โอเคไหมเดี๋ยวเรามา craft น้ำกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราต้องการขวดน้ำมาเยอะๆเลย เราก็ต้องการน้ำมาเยอะๆเลยนะครับขุดไม่ได้ไปนึง โอ้ของมันมากระจุกกันตรงนี้ดิเก็บแป๊บโอเคเดี๋ยวตั้งน้ำก่อน คือถ้าเกิดว่าเราไม่ทำน้ำเนี่ยสิ่งที่เราจะได้เจอเลยก็คือ ความลำบากในการเล่น โอเคแล้วขวดน้ำมันล้นอ่ะเดี๋ยวเราเอาขวดที่มันคราฟไปแล้วเนี่ยมาไว้ตรงนี้ก่อนไป โอเคได้แล้วนะผมนี่ โคตรง่ายเลยแล้วก็เดี๋ยวเราต้องมันทำได้อีกนะผมแต่ว่าเราต้องหามอสบล็อกเดี๋ยวเราต้องตักน้ำไว้ก่อนครับผมนี่ โอเค เข้าสู่ยุครุ่งเรืองของเราแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะวางน้ำให้มันอยู่ในลักษณะแบบไหนดี เดี๋ยวเราต้องการน้ำ infinity เนาะทำไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ ตอนนี้เราก็ได้ในส่วนของตัวน้ำ infinity มาแล้วนะ นี่วางไว้เลย ตัดมาแล้วก็ เอาไว้เยี่ยมครับผม ตอนนี้ได้น้ำมาแล้ว อันนี้เป็นน้ำ infinity เราจะไม่ต้องคาน้ำอีกแล้ว แต่ว่าด้วยความที่มันเหลือเราก็ไม่รู้จะทำอะไร เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากให้ผมอัปเดตอะไรเนี่ยก็สามารถบอกได้เลยนะครับผม ก็แบบนี้ผมอัปเดตเรื่อยๆแน่นอนนะครับผม เพราะว่าผมก็เล่นเหมือนกันนะ <laughs> แบบเล่นแบบแก้ขำอะไม่ใช่ <laughs> เล่นแก้ขำอะไรวะ ไม่หมายถึงว่าเล่นพอสนุกสนุกอะก็อยากแบบเล่นให้ท่านผู้ชมดูว่าผมว่าเวลาผมเล่นเนี่ยมันเล่นอะไรยังไงบ้างเนาะก็อยากสื่อ ถ่ายทอดความเป็นตัวเองนะให้กับท่านผู้ชมดูด้วยนะครับผม เพราะที่จริงเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบเล่นเอาชีวิตรอดมากๆนะแต่ผมว่าแบบ ผมเนี่ย cast เกมค่อนข้างกาก <laughs> เอาจริง แต่ก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่ติดตามรับชมนะเพราะว่าการเอาชีวิตรอด part เนี้ยค่อนข้าง มีผลตอบรับที่ค่อนข้างดีเนาะในหลายๆด้านเลยนะ โอเคแต่ตอนนี้ผมหาของก่อน ไม่มีไม้เลยฮะตอนนี้ของรกตัวมากโอเคเดี๋ยว เราไล่ฆ่าแกะก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เราหิวมากๆเลยเราก็ต้องการขนแกะด้วยนะครับ นี่แน่นี่แน่โอเคได้ขนน้ำสวยนี่แน่นี่แน่ ตอนนี้ขนแกะเรามี3ชิ้นแล้วเนาะโอเคตอนนี้เราก็น่าจะทำเตียงไว้นอนได้แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีเตียงเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะเจอเลยนะก็คือ phantom <laughs> ไม่อยากเจอมันเลย โอเคตอนนี้เราก็จะทำบล็อก snow มาแบบนี้ วางมาแบบนี้แล้วก็จะทำเบ็ดตกปลามาด้วยนะครับผมนี่ได้แล้วเยี่ยมครับผมเบ็ดตกปลาแรกของเราเนาะเราก็จะมาตกปลาตรงนี้เลยผม โอเคตกไปตกมาผมก็เริ่มขี้เกียจแล้วโอเคช่างมันแล้วกันก็เดี๋ยวเนี่ยคือผมจะพูดเลยว่าแบบนี้ผมจะไม่มีการเล่นล่วงหน้าใดๆทั้งสิ้นเนาะก็คือจะเล่นต่อหน้าผู้ชมให้ดูเลยนะผม โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราทำส่วนของ snowball มาก่อนนะครับไม่ใช่ snow block ใช่มันคือ snow block เราจะเก็บตัวไม่ทิ้งนะครับผมแล้วก็ไว้ตรงนี้ นี่ก็ปาทิ้งไปเลยผมมันเหลือแค่นิดเดียวเนาะเดี๋ยวต้นไม้ก็โตแล้วนะครับผมด้านนอก ตัวด้านนอกเราเนี่ยจะปลูกไว้ผมเพื่อความสวยงามของ map เรานั่นเอง เดี๋ยวเวลามันไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันก็จะลำบากนั่นเองนะครับผม ตอนนี้ก็ตัดไม้ไปผมเดี๋ยวเราจะทำในส่วนของตัว camping ด้วยนะครับผมเพราะว่าเราต้องการ ไม่อยากเสียเชื้อเพลิงไปแบบฟรีๆนั่นเองนะครับ สำหรับ part นี้เนี่ยคือภารกิจของเราคือการทำลาวาให้ได้สัก1ถังนั่นเอง ตอนนี้หินเราก็ใกล้จะพอแล้วนะโอเคเราจะขุดฟาร์มหินไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้หินมาจำนวนนั้นเลยนะครับผม เอ้ยก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องทำในส่วนของกล่องขยายกล่องก่อนนะครับผมนี่ได้ camping มาแล้ว เฮ้ยกล่องขยายไม่ได้แฮะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราปลูกไม่ใช่ปลูก <laughs> เดี๋ยวเราวางแคมปิ้งไว้ตรงนี้แล้วก็ย่างเนื้อย่างปลาอะไรให้เรียบร้อยเลยกันนะครับไหน ปุ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็ขุดหินต่อครับผมจังหวะนี้แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มี flint and steel เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้คือเรามีในส่วนของตัวอันนี้แล้วนะผมนี่ ก็คือ gravel นั่นเอง อ่าฮะ แล้วก็หา torch นิดนึงโอเคเนื้อสุกพอดีเลย โอเคเดี๋ยวกินแป๊บ เยี่ยมอร่อยมาก โอเคข้าวเช้าไม่ได้กินเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะต่อขึ้นไปแบบนี้นะผมอ่าฮะ อ๋อเดี๋ยว แล้วเราก็จะล่วงลงมาตายไม่ใช่ <laughs> บ้าก็เปล่า คือผมว่าจะต่อตัวขึ้นไปแล้วก็จะโดดลงน้ำแล้วก็เอา torch มาแปะไว้เพื่อให้มันแบบทำลายตัวเองนั่นเองนะครับอือฮึ นี่เราก็ต่อไปเรื่อยๆผมจังหวะนี้เราลงน้ำแป๊บ เยี่ยมแล้วก็ หนึ่งสองไป เยี่ยมครับผม โอ้โห โอ้โหแม่เจ้า ใจคอจะไม่ให้ gravel กันเลยเลย ท้อเลยครับผมไม่ให้ gravel เราเลยเนาะโอเค เดี๋ยวปั๊มแบบนี้ก็ได้ครับผมเพราะว่ามันก็เร็วเหมือนกันนะ
2,000 years later.
ถ้าไม่ได้ผมก็จะพอนะอีกชุดหนึ่งอะ คิดไม่ได้ <laughs> โหแย่มากแย่สุดๆ โอเคช่างมันแล้วกันขี้เกียจละ โอ้โหไม่ได้ไม่ให้กันเลยอ่ะโอเคต้นไม้ด้านนอกตัวแล้วเดี๋ยวเราไปตัดออกนิดนึงนะ ว่าตอนนี้เราต้องการไม้มากๆเลยนะครับ โอเค ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีขวานเนาะเพื่อความรวดเร็วเราจะใช้ขวานนั่นเอง ขวานอยู่ไหนเยี่ยมครับผม ต้องไฟกับสลามอีก มาดิ ดาบอยู่ไหนเนี่ยเออถอยถอยถอยเออ นี่ไงเอาตัวใหญ่ก่อนตัวใหญ่ก่อน โอเคเรียบร้อยปลอดภัยแล้วนะผม ก็ตีไปเลยครับผม นี่ครับผมเลเวล เย่เย่ โอเคตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะอีกหน่อยก็มืดแล้วเดี๋ยวเราตัดไม้หมดเลยนะผมเพราะว่าต้องการไม้มากๆนั่นเอง ตอนซีพวกนี้ก็อย่าลืมที่จะเก็บไว้เพราะว่ามันเป็น ส่วนหนึ่งในการพัฒนาโลกของเรานั่นเองนะครับผม อย่าพึ่งนะครับขออนุญาตตัดไม้ก่อน มาดิวะ โอเคตายไปสองตายไปสามเรียบร้อยฮะ พวกแกมันกระจอกทำอะไรไม่ได้หรอก <laughs> ตีแปะไม่ใช้สติ๊กตีสิ ตัวมันเลือดแค่หนึ่งเอง ขอตัดไม้แป๊บอย่าเพิ่งมายุ่งได้ไหม อย่าเพิ่งมายุ่งได้ไหมอย่าเพิ่งมายุ่งได้ไหมขอร้อง ขอร้องได้ไหมฮัลโหล โอ้โห ดูสภาพสลามแบบเยอะมากเอาจริง โอเคพอจะหมด <laughs> เหนื่อยเหลือเกินกว่าจะฆ่ามันได้นะโอเคเดี๋ยวเราก็จะนำซีดมันครับผมหาซีดมันก่อน เพราะว่าเราต้องการนำ seed เนี่ยมาขยายพันธุ์ต่อนั่นเองของต้นไม้เนาะ เราได้มายังเช็คแป๊บยังไม่ได้เลยแฮะ ถ้าไม่ได้นี่แย่เลยนะเพราะว่าเราต้องเขาเรียกว่าอะไรโอ้ยนี่ไงได้แล้วพูดถึงก็มาอะไรโอเคปลูกไว้ตรงนี้ ฮะเรียบร้อย เราได้ seed oak seed มา4อันเลยเนาะเดี๋ยวเราปลูกไว้ด้านนอกด้วยเพราะว่า เราจะได้ทำให้มันสวยงามนั่นเอง เยี่ยมครับผม โอเคเดี๋ยวทำที่ขุดก่อนตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วเดี๋ยวขุดให้มันมืดก่อนแล้วกันแล้วเราค่อยนอนเนาะ โอเคตอนนี้เหมือนจะมืดแล้วเนาะเดี๋ยวเรานอนแป๊บนึงนะครับผม ไว้เจอกันในตอนเช้านอนดีกว่า โอเคเช้าแล้วผมเช้าไวปานโกหกเลยเนาะตอนนี้ก็เช้าแล้วเดี๋ยวเราจะต้อง ทำในส่วนของตัวฟาร์มมอนอย่างง่ายเลยแล้วกันเนาะเพราะว่า เราต้องการ ของนั่นเอง ทำไว้ตรงไหนดีทำไว้ด้านนอกแล้วกันนะครับ โอเคเอ๊ะแต่ว่าบล็อกเราไม่พอแฮะต้องขุดเยอะกว่านี้อีก โอเคไม่เป็นไรแล้วกันทั้งนั้นนะเดี๋ยวค่อยทำ โอเคตอนนี้เราได้ที่ขุดเหล็กมาแล้วครับผม เราก็จะขยายอาณาจักรของเราได้แล้วได้ง่ายๆแล้วนะครับ ทำกล่องมาเลยครับผมเยี่ยมครับ นี่ก็ได้ประมาณนี้ ตอนนี้เราได้ที่ขุดเหล็กมาแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะท้าด้วยขุดเหล็กเลยครับผม3 3 2 1ปึ๊บโอเคได้ที่ขุดเหล็กแล้วเยี่ยมเลย โอเค เราก็จะขุดอะไรได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับผม โอเคเราลองขุดดู ปึ๊บ แต่ว่าสิ่งที่เราขาดเนี่ยก็คือเวลาของมันร่วงใช่ไหมเนี่ย ผมอาจจะต้องทำให้มันมีรางตรงนี้ด้วยไหมผมไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองดูกัน เย้ย อันนี้อ๋อบล็อกอัปเดต อ๋อดินโคลนนั่นเองโอเคก็ดีอยู่ เราจะลองดูก่อนว่ามันทำรางได้หรือเปล่า คือถ้าทำไม่ได้นี่แย่เลยเพราะว่าผมต้องการ ที่จะให้ไอเทมเนี่ยมันไหลเข้ามาหาตัวด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวลอง ต้องลองนะต้องลองอันนี้ไม่รู้ ปึ๊บ แล้วก็ขุดแบบนี้ โอเคเยี่ยมเลยครับผมได้แล้ว เห็นไหมคนมัน genius มันก็ทำได้ทุกอย่างเลย <laughs> ชมตัวเองฮะ โอเคมาเดี๋ยวเราก็จะทำในส่วนของตัว trapdoor ด้วยนะแล้วก็มาแปะไว้ตรงนี้ แบบนี้โอเคปกติเราขุดตรงนี้ใช่ไหมโอเคแล้วก็ปิด แล้วก็ขุดไปเลยครับผม เยี่ยมเลยตอนนี้เราก็จะไม่เสียบล็อกสักอย่างแล้วนะ เป็นคนที่แบบ genius มากๆนะ genius guy โอเคเราก็จะได้ของแบบ 100% นะครับผมไม่มีการกักหรืออะไรทั้งสิ้นนั่นเอง โอเคเราก็จะขุดตรงนี้มาแบบนี้นะครับ โอเคเราจะนำในส่วนของตัว บันไดที่เราเคยคราฟไว้ตั้งแต่แรกแล้วเนาะ มาไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับ เยี่ยมเลยพอมีน้ำ infinity มันก็เริ่มสบายแล้วนะครับ โอเค เอ๊ดูเหมือนว่าเราจะต้องมีในส่วนของตัวลาวาเพิ่มอีกจริงๆแฮะ แต่เราไม่มี gravel เราจะทำไงดี เราไม่ใช่เรามี gravel แต่เราไม่มี flint ใช่ ตอนนี้คือสิ่งที่เราต้องการอย่างเดียวคือ flint นะครับผม เลือดจะต้องสกัดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้โอเค งั้นขอใช้วิธีการสกัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้แล้วกันเนาะ อ๋อมันเดินไม่ค่อยติดอ่ะไม่รู้เป็นไรเลยกดเดินไม่ค่อยได้เลยบางที ดูดิสภาพไม่ให้เลยอ่ะดูดิ เราขุดไปเรื่อยๆนะจังหวะนี้ โอเคได้แล้วครับผมตอนนี้ก็ได้ในส่วนของตัว flint and steel มาแล้วเนาะไม่ใช่เราได้ flint มาแล้วนะแต่ว่าตอนนี้เราขาดเหล็ก โอ้ให้ตายเถอะตอนนี้เหล็กเรามีอยู่แค่2เนาะเดี๋ยวเราจะต้องหาเหล็ก โดยการขุดหินนะครับผม โอเคเราขุดไปเรื่อยๆครับผมจังหวะนี้ โอเคตอนนี้เหล็กเราได้5แล้วเราขุดไปผมไม่ต้องคิดเลยมาก โอเคได้เหล็กครบแล้ว เดี๋ยวเราไปทำลาวากันเลยดีกว่าครับผม โอเคพร้อมนะพร้อมนะ พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ โอเคเดี๋ยวต้องเตรียมความพร้อมนิดนึง ตัวอาเซเลียอยู่ไหนอาเซเลียฮัลโหล อ๋ออาเซเลียผมเอาไว้ไหนวะ เย้ยไม่มีเฉยเลยไม่เป็นไรจะทำใหม่ก็ได้ครับผมไม่ได้ซีเรียสอะไร <laughs> พอดีบ้านมีอาเซเลียครับ โอเคสวยครับเดี๋ยวปั๊มมาอีกสักหนึ่งอันแล้วก็เอาไว้ตรงนี้เพื่อความสวยงามนั่นเอง เราเก็บมาเท่าที่เราใช้ผมไม่ต้องเก็บมาหมดเนาะเราไม่อยากไฟกับสลามด้วยรีบเข้าบ้านดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราไปทำลาวากันครับผม เราจะเริ่มทำใน3 2 1 ตูม ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วลืมทำทางขึ้น โอเคได้อยู่ได้อยู่ ยังคุยกันได้อยู่ ตอนนี้เราได้ลาวามาเพิ่มแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำในส่วนของตัวนี้เพิ่มด้วยเนาะ ก็วางมาแบบนี้ โอเคได้แล้วครับผมนี่ มันก็จะเป็นขั้นแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ เราอาจจะต้องขยายด้านล่างด้วยผมให้มันเป็น2นั่นเอง แล้วก็ ตักน้ำแล้วก็วางด้านสุดโอเคเรียบร้อย ชีวิตเรามั่งคั่งแล้วครับผมมา โอเคแต่ว่าเราต้องอุดตรงนี้เพื่อให้เรายืนได้แบบนี้ เยี่ยมครับผมตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะตัว Cobblestone Generator ของเรานะผมแบบใหม่นั่นเอง นี่ครับผม มันก็จะมีบางทีมันเวลาขุดเนี่ยมันก็จะเด้งไปฝั่งขวาแล้วก็โดนไฟไหม้แบบนี้ด้วยแต่ไม่เป็นไรเนาะ เราขุดไปเลยครับผม ขุดเพลินๆนะขุดเพลินๆในวันนี้ เนี่ยขุดแป๊บๆตอนนี้คือได้เหล็กไม่ใช่ถูกแล้วได้เหล็กเศษเหล็กมา11อันแล้วนะถือว่าเร็วอยู่ เดี๋ยวด้านบนเนี่ยเราจะเก็บของพวกของจิปาถะไว้ด้านบนนะครับผมก็คือ ของที่มันแบบได้ใช้ทั่วไปนั่นเองตอนนี้คือเรามีน้อยมากเลยนะจริง ปกเยี่ยมครับผม แล้วก็วางไว้ตรงนี้โอเคเราต้องมีเคลียร์สลามเนาะเดี๋ยวเรานอนไม่ได้นั่นเอง โอเค มาดิครับมาดิครับ ถือว่าเสร็จภารกิจของเราแล้วเนาะก็คือการ ทำในส่วนของ obsidian นะแต่ว่า ตอนนี้เราจะต้องทำเพิ่มอีกเพราะว่าตอนนี้คือเราไม่ได้ทำ obsidian แล้วนะเพราะว่าเราเอาไปใช้เป็นส่วนหนึ่งของ cobblestone generator นั่นเองเนาะ ดังนั้นภารกิจของเราก็ยังไม่เสร็จนะครับ เราจะต้องทำให้มันเสร็จนะครับเพื่อที่เราจะได้จบ ภารกิจจบคลิปในวันนี้นั่นเองนะครับนี่ ขอ stick หน่อยครับขอบคุณครับแล้วก็ อาจจะดูสิ้นเปลืองเนาะแต่ว่าผมวิธีนี้ผมอาจจะคิดว่าอาจจะเร็วกว่ามั้งไม่รู้ โอเคแล้วก็ขุดไปเลยครับผม คือเมื่อกี้ตอนเราใส่ ตัว torch ลงไปเนี่ยมันไม่ได้ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเราขุดเราอาจจะได้มั้ง แล้วก็ในส่วนของ shovel เหล็กเนี่ยนี่ไงได้แล้วพูดปั๊บก็มาเลยได้มา2อันแล้ว shovel เหล็กเนี่ยผมก็จะได้ไปขุดดินด้วยนะผมเพื่อที่เราจะได้มาขยายบ้านของเรานั่นเองนะครับผมนะ ฉันเรียกมันว่าบ้านนะเข้าใจไม่ดอม โอเคตอนนี้เราได้ส่วนตัวนี้มาแล้วแต่ว่าตอนนี้เราขาดเหล็ก นะครับ โอ้ยแย่จังเลยเว้นมีเหล็ก8ขอบคุณครับ จัดของนิดนึง โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะขุดเหล็กเลยครับผม คือผมต้องบอกอย่างนี้ผมถ้าเกิดว่าชีวิตเราไม่มีไม้เราก็จบนะครับ หรือถ้าเกิดเราเล่นๆไปเนี่ย seed ที่ใช้ผลิตไม้ของเราเนี่ยอยู่ก็หมดไปครับผมอันนี้ก็เรียบร้อยผมเราเล่นไม่ได้แล้วนะครับ ผมอาจจะคิดว่าเวลาขุดดินเนี่ยเราอาจจะได้ไม้มาด้วยนะ เพื่อความอยู่รอดนั่นเองเราทำ obsidian ก่อนครับผมเพื่อที่เราจะได้จบคลิปนั่นเองนะครับผมมา เราจะเริ่มทำในอะไรล่ะ ของยังไม่ได้มีเลย <laughs> ที่เราต้องไปเอาออสเตรเลียเพิ่มมาด้วยนะครับอ่าฮะ โอเค ออสเตรเลียจ๋าสวัสดีครับปึ๊บเยี่ยมเลยเดี๋ยวเรานอนก่อนนะผมเพราะว่า มันอันตรายนะตอนกลางคืนโอเค นอนสิ เราไม่นอนให้เดี๋ยวแป๊บนึงรอพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าก่อน โอเค เฮ้ยเมื่อกี้มันผมเห็นผึ้งเลย เฮ้ย เมื่อกี้เห็นผึ้งครับทุกคน ไหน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 ตื่นเต้นเฮ้ย ผึ้งจริงด้วย โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับผึ้งเฮ้ยเดี๋ยวเราดูขอดูตัวนี้ก่อนว่ามันให้เทรดอะไรบ้าง นี่ไงมึงนี่ไงมึงของขยะจัดเลย โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราอาจจะต้องทำในส่วนของดอกไม้เพื่อให้ผึ้งมันเก็บน้ำหวานได้เนาะ โอเค เดี๋ยวตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่ๆก็มีผึ้งแฮะ ว้ามีแกะด้านในด้วย โอเคเรียบร้อย ได้ลาวามาแล้วนะครับผมทางที่3เนาะ แล้วก็ น้ำมาแบบนี้แล้วก็ บูม obsidian ก้อนแรกของเรานะครับผมเดี๋ยวเราจะทำประตู Nether ไว้ตรงนี้นะครับผม โอเค ปึ๊บ เดี๋ยวเขาจะเตรียมสถานที่นิดนึง แบบนี้เลย โอเคก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะต้องทำ ตัวอันนี้ด้วยกระดูกไม่มีแฮะ ถ้าไม่มีกระดูกทำยังไง ฆ่าสลามสิครับรอเลยล่ะ มานี่กระดูกมา โอเคได้แล้วขอบคุณครับโอเค มาเดี๋ยวเราต้องไปปลูกดอกไม้ไว้ใกล้ๆผึ้งนะเพื่อที่ผึ้งมันจะไม่ได้บินหาไกลนั่นเอง นี่ผึ้งเอาไปเลย ฉันมีดอกไม้แก โอเคอุ้ยผึ้ง2ตัว อุ้ยน่ารัก สวัสดีครับน่ารักจังเลยอะออกไป ออกไปออกไป ไปนี่ โอเค ถ่ายรูปทำปกคลิปแป๊บ <laughs> โอเคมันน่าจะไม่หายไปไหนเพราะเราอยู่แถวๆบ้านนะดังนั้นก็ไม่น่าจะหายนะ โอเคผมขอขอบคุณทุกคนมากนะที่ติดตามรับชมจนจบนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นนะก็สามารถกดไปที่ลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างได้เลยครับผมโอเคแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ